ไม่ได้สิผ้า อาบน้ำ เอารถข้าม แพเอารถไถลากนะพี่น้อง รถไถก็ยังพอไปได้อยู่
นักบ่นี่รถกินกัน ไอ้บ่ คันคันคัน
ผ่านหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเนี่ยนะ
เออแต่
เออ
น้ำตะ
มีโอกาสห้าสิบห้าสิบ
เป็นหยังจึงอยากเอาขามล่ะ
นะ
เก่งนะ
เพิ่นเพิ่นอยากไปถ่ายรูป
ตุนมันไม่เรียน
อ่างบางนองกลายเป็นอ่างน้ำนองแล้วตอนนี้
ทำไมเนี่ยเราประหยัดหยัดยังไง ประหยัดมันค่ะ
แต่ว่าวัสดุหรอกเขามันเลื่อยแน่เลยมันดันมันดัน
มันดันไก่ดันเพิ่มไงแต่พอเบิ่งจะสร้างไฟฟ้านี่
ต้นนี้ยังตายเนาะ
ว้ายค่ะมันเป็นอะไรไม่ละหนาถ้าหนึ่งมันก็จะกลายเป็นอัมพฤกษ์ไปเลย
ไฟกับติดไฟกับมอด
พี่น้อง
บ้านบ้านแถวนี้ไฟฟ้าบ่มีเลยบ่
ข้างนี้แล้วครับเนี่ย
ไปติดต่ออยู่แล้วล่ะไปไปกลับก็ไม่มาเลย เมื่อฟังไปนาแล้วเขาก็กลับหลัง กลับหลัง กลับหลังเลย ขายเนี่ย
มาเลยมาเลย รถไล่อยู่ไม่คน นี่ พวกคนนี้มางาน
รถดีครับจับดีๆจับสองมือลูกจับดีๆเออ
พี่น้องสภาพขามน้ำ
อย่าเบรกแห้งเด้อ
เอ
ถ่ายวิดีโอตัวเนาะครั้งหนึ่งในชีวิต
ย น่ากลัวไม่มี ครั้ง
ครั้งหนึ่งในชีวิต
ไม่ใช่ครั้งแรกครั้งแรกก็คือตอนเป็นเด็กๆพี่น้องเอ้ย
เออ บันทึกวิดีโอไว้แล้วเนาะ
แต่เกิดได้ไงมานี่ละครั้งที่สอง เห็นน้ำท่วมขนาดนี้ถึงกับ ในคามแค่ ดูพี่น้อง
เออครั้งหนึ่งในชีวิตครับ
อืม ตาย
มอไซค์ขึ้นรถไถข้ามฟ้าครับ
ดูเจ้า
แม่จำเป็น
ดูพี่น้องน้ำโอ้ยน้ำเข้ามาในรถเลยนะเนี่ยพี่น้องดูดูดู
เออแต่เกิดว่ามันหล่มลงนี่
ดูพี่น้องโอ้ยขาดิฉันเปียกหมดแล้ว
สายไฟขาดไฟช็อตว่า
ตรงนั้นยังไม่ถึงเลย
เออ
เอ
เรียนอ้ยู่เขียว
ย โอ้ พี่น้องรวม หมดเลย
ถึงสามทุ่ม
สถานที่ออกกำลังกาย
ยิ้มหน่อยครับ
อ่าตั้งแต่ตีห้า
นี่คืออ่างเก็บน้ำห้วยวังนองจ้ะพี่น้องจ๋า
มีรถแม่ค้า
จังหวัดอุบลราชธานีตำบลปทุมนะคะ เอ่อเทศบาลตำบลปทุม นี่คือน้ำท่วม
ตรงนี้บ้าน
ประมาณ ลึกเต็มที่ประมาณเมตรกว่าเนาะเมตรยี่สิบเซน
ครับตรงนี้ประมาณแปด
เออ เออ
ครับ
เออ บางทีล่ะพี่น้องเอ้ยพี่ฟังทั้งที เอารถเรามากับรถ เอารถข้ามอยากให้พี่น้องได้ชมบรรยากาศจ้ะพี่น้องจ้า
บ่ขามบ่ขามก็อ้อมไกล
ไม่รู้ว่าชีวิตนี้จะเจออีกกี่ครั้ง
คือมันจนในถึงเสือกแดงไว้ตัวนั้นอันตรายนะเนาะ
ขึ้น
เออ
ไอ้ไอ้ตัวนั้นเป็นขอบ
เรื่อยๆนะ ก็ปล่อยออกมาจากเขื่อนอุบลรัตน์
เป็นขอบฟุตบาทมันจะลงชลประทาน
จากโคราช บุรีรัมย์
อย่ารถแลนลวง
อ๋อพี่น้อง
ลงชลประทาน
สารคามไปแล้ว
ไม่พี่น้อง เอาใช้เวลานี่ถ่ายวิดีโอนี่มา ประมาณนี้ขนาดนี้สองนาที
น้ำหลายกินหลาย
เพิ่งถึงกลางทางได้พี่น้อง เพิ่งจะถึงกลางทาง
ที่บ้านเที่ยงพ่อ
ดูดู
ชาวบ้านค่ะชาวบ้านนี่
น้ำท่วมน้ำท่วม
ว่าจะลงไปเบิ่งบ้านมื้อนี้ก็
พี่น้องพาหนะพาเราไป
สองจิตสองใจอยู่ย่านอย่างแต่ก็อยากไปเป็นห่วงบ้าน
ขณะนี้น้ำอยู่ในเท้าเรานะพี่น้องไม่ใช่ว่า
บ่เบิดค่ะ เละกะไร
ยกรถคนจะสูงเด้อจ้ะรถคน
เอามาเอามาหน่อยเอาไป
ทั้งฝืนทั้งหยัง
เอาบ่ไหว
ข้าวนี่เปียกน้ำไปหมดเลยจ้ะ เปียกน้ำไปหมดแล้ว อู้ดูผักตบก็พอผักตบ
น้ำท่วมหัว ใช่
ผักตบก็ขวางทางระบายน้ำน้ำก็อยู่ขึ้นมาผักตบก็ ร้อยละแรงเต็มไปเบิดจ้ะพี่น้อง โอ้รถใหญ่มีรถใหญ่ รถหกล้อ
หกล้อก็สบายเยอะหกล้อ ล้อขึ้นมาแบบ
หกล้อพี่น้อง หกล้อโอ้ขนาดหกล้อยัง เกือบท่วมเลยจ้ะพี่น้อง หกล้อ
รถสวนกันนะ
โอ้รถหกล้อเขาก็เอามาบริการประชาชนนะพี่น้อง
สวนกันน้ำ เรียบร้อยหมด
โอ้พี่น้องดูต้นไม้ ฝั่งทางนี้จะลึก ฝั่งทางนี้จะเป็นฝั่งทางนี้จะเป็นอ่างเก็บน้ำฝั่งทางนี้ก็จะเป็นใต้อ่างก็คือน้ำ ใต้อ่างก็คือน้ำจากแม่น้ำมูลดันขึ้นมา
มันสิเข้าไปที่นี่ล่ะคุณน่ะ
แล้วก็จะมาบรรจบกัน
ป้า
ท่วมไปหมดเลย
เลย
โอ้ยแต่อย่าไอ้โทษโทษค่ะ
แล้วมาบ่ไร
อันนี้จะ ชี้ให้ดูนี่
กิจการของ
นี่ พี่น้อง ความ ความสูงขนาดตรงนี้คือทางเป็น
ภาพอีกก่อนไปเป็นความทรงจำ
ลาดลงไปเลยพี่น้องปกติแล้วเวลากลับบ้านแม่จะลงทางตรงนี้จ้ะ ลงตรงนี้นะจ๊ะไปที่ตลาด แต่ว่าตอนนี้ดูสิคะ น้ำระดับรั้วก็คือท่วมหัว ประมาณสองเมตรได้จ้ะพี่น้อง นี่
อย่างนี้อย่าง
น้องพี่น้องดูดู
ไปซะนี่ทำการอยู่บ่นี่
วันวันเสาร์เด้ อ๋อ นี่ ถอยขึ้นมาแล้ว โอ้ร้านอาหารร้านค้าบริเวณอ่างเก็บน้ำเด้อพี่น้อง ขึ้นมา เอาพี่น้อง น้ำน้ำ พานั่งรถลากข้าม น้ำท่วม พาไปอ้อมทางเมืองกะเพิ่นใส่เวลาโดนจะรถกะติดพร้อม ว่ามาห้างนี่ก็คือ มอไซค์ได้อย่างเดียวค่ะก็คือยกยกขึ้นแพเนาะจ้ะเนาะ โอ้ยดู น้ำน้ำอยู่ระดับสายไฟนะจ๊ะพี่น้องนั่น อยู่ระดับสายไฟ เอ๊สวนกันรถสวนกันเอ๊ อย่างมวน <laughs> อย่างมวน นึกว่ามาเที่ยวแพจังหวัดกาญเด้อพี่น้องเอ้ย ขากหลาย
นี่น้ำตกอ่างวังนอง
นี่คืออ่าง เก็บน้ำห้วยวังนองเด้อจ้าพี่น้องเทศบาลตำบลปทุมอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนี่คือ วิกฤตน้ำท่วมค่ะนู่นเหลียวไปเห็นศาลาลิบๆนะคะ ถึงหลังคา
ขึ้นวัดดูดิ
ศาลา
ถ่ายมุมวัด
มองไม่เห็นพระอ่ะต้นไม้บังแล้วอ่ะ
ใหญ่
เจ้าใหญ่มองบ่เห็นล่ะต้นไม้ตรงนี้บังให้เพิ่นตัดออกในเด้อกลุ่มนี่ โอ้ย ตื่นเต้นและหวาดเสียวพี่น้องจ๋า <laughs> หวาดเสียวอีหยัง ตกก็ตกน้ำกันนี่แล้วเนาะ <laughs> น้ำลึกตรงนี้น้ำลึกจ้ะพี่น้อง เป็นเป็นปากอ่างตรงนั้นเป็นบริเวณปากอ่างจ้ะ อ้าวกลางม่องเลยจ้ะโอ้ยอยากมาถ่ายคนกลางม่องเด้ในป่าบ่เนาะหรือว่านแห กลางถนนเลยเด้อจ้ะพี่น้อง กลางถนนเลยหาปลา ยกสะดุ้ง แม่นบ่ จังใด ได้ปลาไหมคะได้ปลาไหมคะ ให้ม่วงแนวใดแบบนี้ เอิ้นหยังอ่ะ มันสะดุ้งบ่ ขึ้นบันไดทางขึ้นวัดนะคะ อีกสามขั้นจะถึงบริเวณ ข้างบนวัดนะจ๊ะ
เลยถอยเลย เป็นจังไดสันลงบ่ได้ลงมันจะค่าน้ำเนาะ น้ำมันหลายลงบ่ได้